แม่นี่นะ ผมก็งามแท้ สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีทักทายคือเก่า โอ้ ทักทายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งผมแม่นี่แน่ คิดฮอดคือเก่า แต่มื้อนี้มานั่งคุยเพื่อความคิดฮอด บ่ได้กินหยังหรอก เพราะว่าไปกินข้าวมันไก่มาพี่น้อง กับพอกินได้ พอไปพอมา <laughs> มานั่งคุยอยู่หน้าร้านพี่น้อง มีโซฟาให้นั่งอย่างดีเด้ เดี๋ยวนี้สบายขนาดเลย ก็อยู่นี่ล่ะ แม่นี่ก็มาทางนี่แล้วล่ะ ทางบ้านเฮาแล้วล่ะ บางบอนบางแคไปนี่ล่ะ บ่ไกลกันพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ปีใหม่กลับบ้านกันบ่เนาะ มาเว้าสู่ฟังแหน่เด้อจ้า ผู้ใดผ่านมาเห็นทักทายแม่นี่แหน่ เว้าสู่ฟังแหน่ว่าได้กลับบ้านกันบ่ปีใหม่ แม่นี่ได้แต่งานบ่ได้กลับดอกพี่น้อง เฮ็ดแต่งาน แม่นี่เฮ็ดงานแล้วก็บ่ค่อยได้กลับ อยู่แล้วล่ะเทศกาล เป็นจั่งใดเนาะ ผู้ใดได้ไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งแหน่เมื่อคืน มื้อนี้อยู่ชัยภูมิเด้อพี่น้อง แม่นี่ก็ติดตามตลอดอะ กดไลค์กดแชร์ให้ตลอด ถึงแม้พี่แม่นมื้อนี้วันปล่อยเพลงไปเมื่อวานนี่ก็ โอ้ ที่หนึ่งมาแรงคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ฐาน FC เพิ่นหลายอยู่แล้วนะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์แค่นั้นล่ะ รับรองคอมเมนต์หลายๆ ติดหนึ่งมาแรงแน่นอน เพราะว่าฐาน FC เพิ่นหลาย หนุ่มโจเพิ่นสร้าง FC ไว้หลาย ยูทูบเพิ่นช่องสาวน้อย ช่องหลักเพิ่นก็ 2 ล้านกว่าพุ้นเนาะพี่น้อง แม่นบ่ แค่กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์หลายๆ ให้เพิ่น รับรองติดหนึ่งมาแรงทุกคน ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ แนวเฮาบ่รู้จะสนับสนุนอันใด เฮาก็ต้องซอย ซอยกันไป มื้อนี้เขาเจ้าหมู่เพิ่น เขาเจ้าเทศบาล เขาเจ้ามานั่งเต็นท์ เขาเจ้ามาพักเฮ็ดหยัง เขาเจ้าสิเฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้ หลายๆ ดอกว่าอยู่นี่ บ่ค่อยฮ้อนปานใดพี่น้อง มันเป็นลมว่อยๆ เหมือนแต่ว่ายามมื้อคืนลงกลับลงมานี่อากาศเย็นเลยพี่น้อง พี่น้องผู้ใดได้ไปเที่ยวก็เที่ยวเพื่อแม่นี่เด้อ <laughs> คันผู้ใดว่างๆ มาผ่านมาทางพี้ก็แวะมานวดนำกัน แม่นี่บ่ได้ไปไสดอก เฝ้าร้าน เฮ็ดงานนั่นแหละพี่น้อง นี่ก็อยู่ว่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ มีงานเฮ็ดก็เฮ็ดไป ไปกินไปเที่ยวไปเสียสารนี่ให้มันผ่านมาหมดแล้ว ผ่านมาแล้ว ทุกมื้อนี้อยู่ซื่อๆ ก็พอแล้ว นี่บ่กินบ่เที่ยวอยู่แล้ว แต่ใดมาพี่น้อง มีบ้างสังสรรค์กับหมู่นานๆ แต่สมัยตะกี้ว่าแต่ซุมื้อนี้แล้วเลย เขาเจ้ามาเฮ็ดหยังกันบ่ เต็มอยู่ คลิปนี้ก็มาทักมาทายกัน มาบอกเบิ่งนี่ว่าอยู่ละ เฮ็ดงานอยู่เด้ บ่แม่นที่หายไปนี่คือเฮ็ดงานเด้พี่น้อง ก็มีบ่ได้ว่างก็มา แต่ว่าบ่ทันได้กิน แม่นี่เขาว่า เพราะว่ามีขนมจีนแซ่บแซ่บว่าซั่น ผ่านมาทางนี้ล่ะ แม่นี่ก็เลยสิมาดักถ่านะ ว่าเป็นตาได้กินบ่ซั่นเด้ คือบ่เห็น อากาศยามมื้อคืนยามมื้อเช้ามา รู้สึกเย็นๆ นะพี่น้อง บ่แม่นหยังดอก แม่นี่อยู่ใกล้สวนแม่พี่น้อง อยู่หลังบ้านแม่นี่ หลังร้านนี่มันสิมีเพิ่นเลี้ยงปลา แล้วก็ปลูกแก้วมังกร ปลูกบักม่วงหยังซี้นะพี่น้อง มันเลยเป็นว่าอยู่กับสวนมันเลยเย็น เพราะว่าเพิ่นมีน้ำตลอดอยู่หลังบ้าน เพิ่นเลี้ยงปลานิลเนาะพี่น้อง มันก็เลยเป็นอากาศเย็นอยู่แล้วนะ แต่ก็ดีบ่ได้ฮ้อนจนว่าเหงื่อย้อยเหงื่อยาง บ่แม่น เฮ็ดงานก็เย็นอยู่ เป็นจั่งใดบัดนี้ เลี้ยวไปบ่เบิ่งรถหลาย เดี๋ยวก็เจอ โอ้ย เบรก โอ้ หัวใจสิวายนำ รถเข้ารถออก ไปถึงของกินหลายอยู่พี่น้องแถวนี้ อาหารตามซอกตามสั่งอยู่แถวนี้มีเบิดแหละ บ่ได้แพงพร้อม 40 บาท บ่คือตอนที่อยู่ปั๊มดอก ปั๊มนี้จะ 60 70 ขึ้น อยู่นี่ 40 บาท ย่างไป ยังบ่คันบ่อยากก็ย่างไปตลาดยามมื้อเช้าอยู่ทางพุ้น ซื้อมากินได้ บ่ได้ยากเลยเนี่ย หากินง่ายอยู่ เซเว่นก็มี แต่อยู่ปั๊มนอกจากกินอาหารในปั๊ม มันแพงอะพี่น้อง แล้วเฮาเฮ็ดงานส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนอย่าลืมเด้อจ้า ผู้ใดไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปเบิ่ง ไปว่าให้กำลังใจน้องโจ ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋ง ก็สิไคกว่าแม่นี่อยู่เด้ แม่นี่ว่า ผู้ใดได้ไปก็ดีใจนำ แต่แม่นี่นี่ หาเวลายากยากพี่น้อง คันมาแถวนี้สิไปอยู่เพชรเกษมเนี่ย แม่นี่อยู่ฝั่งนี้ แต่ว่าพอแม่นี่มาฝั่งนี้ เพิ่นก็บ่มีงานฝั่งนี้ แต่แม่นี่อยู่หม่องอื่น เพิ่นสิมาเพชรเกษม <laughs> บิ๊กซีเพชรเกษมแหมพี่น้อง แม่นี่ก็สิไปเบิ่งอยู่เด้ ไปให้กำลังใจอยู่ แต่กว่าลาวสิประสบความสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงหนุ่มโจ โอ้ย ลาวเฮ็ดคักเลย บ่หลับบ่นอนพุ้นเลยลาว บ่แม่นว่าลาวอยู่ซื่อๆ แล้วลาวสิประสบความสำเร็จนี่ ทุกคนอย่าเข้าใจผิด ต้องเบิ่งด้วยว่าเพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือประสบความสำเร็จ เพิ่นขยันส่ำใด บ่หลับบ่นอน อดตาหลับคาตานอน เพิ่นจึงประสบความสำเร็จ อันหมู่นี่ ที่ว่าเจ้าของเป็นหยังคือบ่ประสบความสำเร็จได้จั่งใด มื้อหนึ่งเฮ็ดงาน 8 ชั่วโมงแล้วก็นอน เสาร์อาทิตย์ก็หยุด วันนักขัตฤกษ์ก็หยุด แต่หนุ่มโจลาวบ่มีมื้อหยุดเด้ ไปเบิ่งลาวก่อนเด้อ กว่าลาวสิประสบความสำเร็จได้ นิ้วมือแม่นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แม่ เนี่ย มันเข้าเส้น <laughs> เข้าเจ้าของพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง มาทักทายบอกว่ายังอยู่คือเก่า บ่ได้ไปไสมาไส ช่วงไหนที่ว่าคันเงียบไปก็คือแสดงว่าเฮ็ดงาน <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้แม่นีนำแน่ แม่นีตัดต่อบ่เป็นเด้พี่น้อง เฮ็ดผู้เดียว คือถ่ายจั่งใดก็ลงจั่งซั้นเลย มันบ่ทันได้มีเวลาไปเฮ็ดเต็มที่พี่น้อง พุ้นล่ะ หลังจากปีใหม่ปีหน้าพุ้นล่ะพี่น้อง แม่นีก็จั่งสิเคลียร์เจ้าของให้มันแบบได้นะพี่น้อง ก็จั่งสิไปเฮ็ดเต็มโต ไปเรียนรู้ไปศึกษาเต็มโต แต่ว่าตอนนี้แค่ว่ามาทักทายพี่น้องให้มาเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋ง มาเว้าถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นเอฟซีคือกัน ให้เพิ่นได้ฮู้จักซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้แม่นีนำ ฝากช่องน้อยๆ ของแม่นีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแน่ แม่ณี channel กดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟ สวัสดีจ้า